ซึบ ล้อหลังลงไปแล้วครับ เอาจมอีกแล้ว <laughs> จมอีกแล้ว โอ้เขาไม่ได้ใส่สองเพลา มาครับผมเดี๋ยวมาดู คันนี้หน่อยครับจะเอาแม่เข้าไปเทนะครับรอบนี้ มาดูว่าจะเข้าไปได้ไหม เนาะ เห็นครับมีแต่แรงๆทั้งนั้นอะ แต่ว่าคันนี้เหมือนรถเก๋งเลยอะไม่ได้ยินเสียงเลยครับ เสียงนิ่มมาก แต่ว่าคันนี้เหม็นกลิ่นคลัตช์มากเลย อ่ะเดี๋ยวไปปลดลูกก่อนครับเดี๋ยวจะเอาแม่เข้าข้างใน อ่ะเดี๋ยวรอให้ พี่เขาปลดลูกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอา แม่เข้าไปข้างในโน่นจะไปเทตรงนู้นนะครับ จุดที่36คันนั้นเทเมื่อกี้นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะถอดแล้วเรียบร้อยครับ ถอย ไปแล้วฮะ มาดูคันนี้หน่อยครับว่าจะมี หลุมซุดหรือเปล่านะครับโอ้ น้ำหนักตัวนี่10 กว่าตันครับ ขี้ไก่อีกประมาณ10 กว่าตัน ครับเวียงแล้ว ซึบ ล้อหลังลงไปแล้วครับ เอาจมอีกแล้ว จมอีกแล้ว โอ้เขาไม่ได้ใส่สองเพลา ว้า ขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแล้ว นึกว่าจะไม่ขึ้นโอ้ เออ ถอยไปงอยนิดนึง ภาษาบ้านผมเรียกงอยนะ <laughs> ไปยืนที่สูงหน่อยเขาเรียกว่างอยนะ อ่ะขึ้นได้แล้วฮะไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะ โอ้ขี้ไก่ได้เยอะมากเลยครับ พ่วงละเท่าไหร่เสียเบียดเนี่ย ฮะ
บ่รู้ครับ
อ้าว
ต้องถามพ่อ
แต่เมื่อกี้ผมบอกว่าแกบอกผมอยู่ เออนั่นแหละ แกบอกผมอยู่เมื่อกี้ รถละไอ้พ่วงละ33,000นะครับ ขี้ไก่อู้ได้เยอะมาก30 ตัน บวกลบนิดหน่อย ครับถ้าใส่มาเกินก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันผ่านตาชั่งนะครับเพราะว่าวิ่งมาจากสิงห์บุรี อ่ะเรียบร้อยครับผม โอ้ได้เยอะได้เยอะ เยอะจริงๆ
2 ตัน ก็ตัวแม่
12
2 ตัน
อ๋อ
ว่าแม่อะไร
ตัวแม่12 ตันครับ
24 ตันมา แม่ไม่ได้12 ตัน 12 แม่ลูก29
แม่ลูก29 ตันนะครับแต่ว่าตัวแม่ใส่มานี่12 ตันเพราะว่าแม่มันหนักกว่าลูกนะครับ
30 ตันครับ
ถ้าใส่เกินไม่ได้ครับผมโดน นี่ครับโอ้ สุดยอดสุดยอดเรียบร้อยครับผม ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าตอนลูกเข้ามานี่ดีคันนี้โอ้โหยาวเลยฮะ หนังชีวิตเลย มันไม่ใช่ถือมันไม่ถือว่าจมนะแต่ว่ามันลื่นมันลื่นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชม FXZ360 ครับ ขนขี้ไก่มาจากสิงห์บุรีครับมาลงที่กาฬสินธุ์นะครับใช้เวลาเดินทาง8 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ